หลังจากที่มีความพยายามที่จะยื่นขอประกันตัวนางสาวสุธีวันหรือว่าใบเตยจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ forex 3D มาแล้วหลายครั้งนะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะศาลได้นัดไต่สวนและพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยแล้วนะคะ แต่ว่ากำหนดเงื่อนไขในการห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และยึดหนังสือเดินทาง แล้วก็ให้สวมกำไล EM ซึ่งก็คาดว่าจะได้รับอิสรภาพในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายชันวิทย์ทวีสินน้องชายและทนายความเข้ารับฟังการไต่สวนพิจารณาให้ประกันตัวนางสาวสุธีวันกุญชร หรือใบเตยจำเลยที่ 3 ในคดีแชร์ forex 3D หลังยื่นขอประกันตัวชั่วคราวต่อศาลไปก่อนหน้านี้ศาลอาญาได้นัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยนางสาวสุธีวันถูกเจ้าหน้าที่เบิกตัวมารับฟังการไต่สวนด้วย ซึ่งศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวสุธีวันพร้อมตีราคาประกัน 5 ล้านบาท ยึดหนังสือเดินทางและให้สวมกำไล EM พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และให้เข้ารายงานตัวตามนัด ซึ่งคาดว่านางสาวสุธีวันจะถูกปล่อยตัวออกมาจากทัณฑสถานหญิงกลางในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ สำหรับคดีนี้นางสาวสุธีวันตกเป็นจำเลยร่วมกับนายพัฒนพลกุญชรกับพวกรวม 6 คน หลังถูกพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดส่งฟ้องเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาใน 3 ข้อหาคือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในคดีแชร์ forex 3D และศาลอาญาไม่ให้ประกันตัวจำเลยทั้ง 6 คน เนื่องจากว่ามีความเสียหายจำนวนมากค่ะ